ครับสวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็อยากจะให้มาเห็นนะฮะ เกี่ยวกับภาพ ต้นไม้นะฮะที่ ผ่านมาทาง จังหวัดเชียงรายนะฮะ พะเยานะฮะแล้วก็มา น่านนะฮะแล้วก็มาอุตรดิตถ์นะฮะ ซีกริม ฝั่งเขานะฮะเป็นภูเขาอะไรพวกนี้ พื้นที่ที่เป็นต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย จะมีน้อยมากนะฮะมีก็หมายถึงว่า สมบูรณ์ก็หมายถึงว่าในช่วงหน้าฝนนะฮะเขียวชอุ่มพุ่มไสวอะไรแบบนี้นะ แต่ว่ามันเป็นช่วงๆนะฮะแต่บางช่วงก็จะสภาพนี้หมดเลยนะเขาเรียกปริใบผลัดใบนะฮะไปตาม นะฮะฤดูกาลกันไปนะฮะแล้วก็เป็นนิเวศ นะฮะก็คือนิเวศของธรรมชาติก็คือต้องมีการ ไฟติดในป่านะฮะเป็นโอ้ยาวมายันนู่นนะฮะมายันนี่เลย นะฟัน ที่เห็นนั้นไม่ใช่หมอกนะฮะมันเป็นฟันไฟนะฮะ ที่ ติดมายาวยืดมานู่นนะฮะติดบนภูเขานะควันกระจงจงเจ๋ง นะตามทางต้องเปิดกระจกไม่ได้เลยนะ ก็มาถึงตรงจุด โฟกัสที่นายชัยยืนอยู่นี่ก็คือเป็นป่าที่ว่ายังไฟยังมาไม่ถึงแต่ว่าคงจะอีกไม่กี่วัน นะฮะไม่นานแน่นะฮะก็คงจะมาถึงนี่ นะสภาพนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือมีใบแห้งนะฮะใบแห้งจากร่วงหล่นจาก ต้นไม้ใหญ่นะฮะไม่ว่าจะเป็นใบไผ่ต้นหญ้านะฮะรวมไปถึงต้นไม้ใหญ่ก็ผลัดใบลงมาก็จะเป็น เนี่ยอย่างนี้ฮะมันแห้งกรอบ เนี่ยกรอบ กรอบ อย่างเงี้ยมันก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะเป็นธรรมดาของปกติของทุกปีอะไรประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวพอมันติดเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นขี้เถ้านะฮะก็คือขี้เถ้านี้มันก็จะมีรสชาติที่เค็มๆอย่างที่น้าชัยเคยกล่าวนะฮะมันก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีกับต้นไม้ใหญ่ นะฮะที่จะได้กินแทนปุ๋ยไปประมาณนั้นนะฮะ เป็นอาหารเพราะว่าเขาวิ่งหนี <laughs> วิ่งอะไรวิ่งหนีไฟก็ไม่ได้ก็ทนทานต่อไฟแต่ละปีแต่ละปีไปนะฮะใบก็ร่วงหล่นเหมือนกันแต่ไม่ตายหรอกฮะเดี๋ยวพอฝนตกมาปุ๊บนะฮะได้ทาน ขี้เถ้าไฟติดนี่นะฮะเขาก็จะได้ ใบปริออกมาใหม่นะฮะนี่แหละฮะเป็นสิ่งที่ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะฮะประมาณนั้น นี่คือให้มาเห็นว่าโอ้ ในพื้นที่ในด้านการเกษตรเนี่ยเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะฮะก็คือเป็นอย่างนี้จริงๆนะเพื่อเป็นวิทยาทานในการดูว่าอ๋อน้าชัยไปมาก็ผ่านทางผ่านก็ไม่อยากให้เสียโอกาสก็อยากให้ทุกท่านได้รู้ว่าโอ้ตอนเนี้ยนะโลกเราจะร้อนนะร้อนเพราะอะไรนะร้อนเพราะอย่างนี้นะฮะไม่ว่าตำบลหมู่บ้านใกล้เคียงนะฮะ ที่อยู่บริเวณนี้นะฮะหรือถัดไปมันก็จะเป็นช่วง ควันนะควันประมาณนั้นนะก็จะเกิดอันตรายต่อร่างกายระบบ ทางเดินนะฮะหายใจของสังสัตว์และคน นะประมาณนั้นนะที่เกิดขึ้นแล้วนะตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนนะทุกๆปีเขาเรียกว่าเป็นธรรมดาธรรมชาตินะฮะแต่ส่วนมากเขาจะไม่มีใครค่อยทำประวัติหรือลง ในสิ่งต่างตรงนี้ให้เป็นวิทยาทานในความรู้ว่าอ๋อในสิ่งต่างๆเราเห็นแบบนี้แบบนี้นะฮะเราอยู่กรุงเทพเราก็จะได้เห็นป่าอย่างที่นายชัยว่านะไฟติดฟันขึ้นออกข่าวอ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะฮะก็จะได้รู้ว่าสภาพเป็นอย่างนี้นะฮะนี่น่าจะอีกหลายวันนะกว่าจะมาถึงนะฮะแต่ก็ต้องติดแน่นอนนะคงจะไม่มีใครดับได้ประมาณนั้นนะ ก็เป็นสภาพที่ โอ้โหนะฮะไม่รู้สัตว์ป่าไม่รู้จะแอบต้องอยู่ตรงไหนนะฮะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือนะฮะงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะฮะเต่า อะไรพวกนี้น่าจะโดนแน่ๆเลยนะแต่คงจะรู้ทันนะฮะน่าจะโดนทุกปีเขาก็เลยไปอุบที่อื่นตามลุ่มตามซอกเขาตามในถ้ำตามซอกหินไปก่อนนะฮะ คนไหนที่สัตว์ตัวไหนที่คิด ไม่ทันนะฮะก็ต้องโดนแน่ๆเลยนะชัยคิดว่านะฮะ โอ้นัวฟันนะฟันชุย นะรอบเลย นะเป็นหมื่นๆไล่กันเลยตั้งแต่นู่นมานะฮะ เป็นประมาณนั้นนะฮะ เป็นสภาพที่โอ้โหสุดยอดนะ ก็ถือว่าได้เห็นภาพแล้วนะฮะ เป็นวิทยาทาน ในการเดินทางของน้าชัยนะฮะก็อยู่ในโครงการของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วนะฮะสนับสนุนโดยพรรคมิติใหม่นะฮะก็ถือว่าเป็นการที่เราเดินทางไม่เสียเปล่านะอยากให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศในต่างๆทั้งดีและทั้งไม่ดีนะฮะและทั้งจะพร้อมที่จะแก้ไขหรือไม่แก้ไขนะอะไรที่มันมองแล้ว เราไม่ต้องไปก็ได้นะชัยไปแล้วนะไปดูหมดแล้ว <laughs> ก็เห็นภาพตรงนี้เลยนะอย่าลืมติดตามนะอยู่ใน สิ่งที่ดีๆนะฮะน้าชัยจะถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้เห็นแล้วก็เอาไปวิเคราะห์นะฮะพิจารณาว่าในโลกของเราเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะกับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นแน่นะฮะติดตามนะฮะอย่าลืมติดตามนะฮะน้าชัยด้วยก็แล้วกันนะฮะ ก็อยู่ใน โครงการของปลูกพืชนอกฤดูนะฮะของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วนะฮะแล้วก็สนับสนุนโดยนะฮะพรรคมิติใหม่เพื่อเป็นวิทยาทานในด้านความรู้ของด้านการเกษตรกับพ่อแม่พี่น้องเอาไป พิจารณาวิเคราะห์ดัดแปลงแก้ไขนั่นเองครับเป็นวิทยาทานครับวันนี้ น้าชัยบรรยายเองครับ ก็เป็นบรรยากาศที่โอ้โห นะฮะ สุดยอดจริงๆนะฮะ